สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผมนะครับสำหรับ ตอนสายๆนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมลองมาทายกันดูว่าผมอยู่ถนนเส้นไหนนะครับ โอ้หัวหนอดเต็มๆมากู นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายจุดสำคัญสำคัญ ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ เพิ่งจะเลี้ยวมาเมื่อกี้นะครับ เลี้ยวซ้ายมานะครับ ป้าหลุดมานี่งามเถอะ โอ้โอ้ ลุมลายขนาดพี่น้อง ถนนก็เพิ่งจะทำนะนั่น ได้ท่านหลายปี นี่ครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับก็คือ ตัวนี้นะครับ โรงงานนี้ โรงงานนี้นะครับโรงงานนี้ นะครับ โรงงานนี้เอาอีกที่หนึ่งครับ นี่จะไปลงของนะครับท่านผู้ชม ผมจะไปลงของนะครับ ก็สถานที่ลงก็อยู่ถนนเส้นนี้แหละครับ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนี่ครับ ปั๊มนี้จะน่าจะเปิดใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ครับ ก็จะเป็นปั๊มก๊าซนะครับ LPG กับ NGV อยู่ด้วยกันครับ นี่นะครับ อยู่ล้อหลอกกัน นะ เส้นนี้จะรถบรรทุกเยอะมากนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นรถพ่วงนะครับ รถพ่วง รถเทรลเลอร์ก็ มีครับมี น่าจะเป็นปูนพวกปูนเม็ดหรือว่า ปูนบิ๊กแบก นะครับ ที่ผมเห็นนะ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นไฟแดงนะครับท่านผู้ชม บอกเลยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้นนะครับ สระบุรีอ่างทองนะครับท่านผู้ชม สระบุรีอ่างทองครับ ตรงไปก็จะเป็นอ่างทองนะครับ อ่างทอง ส่วนมากแถวนี้จะมีแต่ โรงงานปุ๋ยนะครับโรงงานปุ๋ยจะเยอะ ที่ผมใส่มาก็เป็นปุ๋ยนะครับ เอาปุ๋ยไปลงครับ บอกอยู่นี่ก็หลายอยู่นี่หว่าเขาเจ้าว่าใครเดี๋ยววะ นี่ครับ ก็จะเป็นไฟแดงนะครับ ไฟแดง เลี้ยวซ้ายก็จะไปออก ใส่ละ พุ่นละพี่น้องแถวแถวหน้าพระลานพุ่นละครับไปทางนั้นละ ผมก็จื้อว่าได้ แต่ว่าเคยไปอยู่ นี่ครับ ผ่านไฟแดง แยกอย่างบุ มันมีป้ายอ่าน โดนๆจะได้มาเที่ยหนึ่งนะครับทางเสร็จนี่ ถ้าไม่ได้วิ่งปุ๋ยก็ไม่ได้มาครับ นี่ก็จะเป็น สะพานข้ามทางรถไฟนะครับ สูงพอสมควรครับ นี่ก็เป็นในโยนมันเนี่ยมอง โอ้โหโอ้โหตรงคอสะพานนี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นโรงสีโรงปุ๋ยนะครับแถวๆนี้ นะครับนี่มันทางรถไฟเนาะ นี่ครับ สระบุรีอ่างทองนะครับนี่ ไม่ได้ไปอ่างทองก็ใส่เส้นนี้เลยนะครับ ไม่ต้องขึ้นไป สายเหนือ นะครับ ไป ไม่ว่าจะไปนครสวรรค์ก็มาได้นะครับมาเส้นนี้นะครับ ออกสระบุรีแยกเสาไห่ลัดมาเลยนะครับ ถ้าจะไป ถ้าจะไล่ขึ้นไปกับพูดแล้วครับบางปะอินพูดแล้วครับ กันคนว่ารู้จักว่า เนาะ ก็น่าจะไปบางปะอินแล้วครับพูดละวงแหวนบางปะอินหมดแล้วครับ สายเหนือ ไล่สายเหนือเลยนะครับ รถเยอะมากครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นรถ มีแต่รถคันงามๆเลย ครับดูครับทุ่งนานะครับ นาปังครับปลูกอีกแล้วครับท่านผู้ชม ปลูกข้าวอีกแล้วครับ ทางนี้จะทำนากันเพราะเนี่ยปีละ3 เที่ยวเหมือนว่าทางนี้ไหม นี่แหละอยากได้นาแบบนี้แหละ ไม่ได้มาขับรถออกกันได้นาแบบเนี้ยพี่น้องบอกซื้อเลย คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ถึง โรงงานปุ๋ยเลยนะครับโรงงานที่ผมจะไปใส่นะครับอาจจะนานหน่อยนะครับท่านผู้ชม เขียว คนไว้อีกแล้วคิวสั่งอ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นแยกดอนพุธนะครับ แต่ก่อนไม่มีไฟแดงครับ แต่ทุกวันนี้มีนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ ระวังนะครับถ้าผู้ใดบ่ทันรู้ก็ได้ แต่กี้บ่มีไฟแดงครับ คือเป็นสามแยกแบบวัดใจ นะครับ ใครจะไปก็ไปเลยอย่างนี้นะ เอาโรงงานปุ๋ยที่ผมเคยมาใส่เลยมาแล้วตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะไป อำเภอนครหลวงนะครับ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ตัดเลาะแถวๆนี้จะเป็นโรงงาน มันเป็นแม่น้ำป่าสักนะท่านผู้ชม แล้วก็เรือก็จะเข้าแถวๆนี้แหละครับ แถวแม่น้ำป่าสัก ครับเรือเข้าเป็น เอาปุ๋ยมาบ้างเอาแร่ขึ้นมาบ้างนะครับแล้วแต่ครับ แล้วแต่โรงงานนะครับ นี่ครับ ส่วนผมถ้าผมจะไปใส่ปุ๋ยก็มีปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยหัวงัว ปุ๋ยตามงกุฎนะครับไปทางนี้หลายหลายโรงงานครับ ตอนออกก็ออกมาทางนี้แหละครับ เพราะว่าไปนี่จะเป็นคลองน้ำนะครับเป็นคลองน้ำ คลองน้ำนี่อย่างผมไม่จักหรอก แต่ว่ารู้แต่ว่ามันจะ ติดกับแม่น้ำป่าสัก นะครับ ที่เรือใหญ่เขาเข้ามาได้เรือกับบ่ใหญ่ดอกก็ ใส่ปุ๋ยมาได้หลายตันอ่ะ ไฟเขียวครับ นี่ครับแถวนี้จะโรงงานปุ๋ยนะครับ ปกติจะมี ด่านมาตั้งอยู่แถวๆนี้แหละครับ ก็ เอาตรวจนี่ยังก็ นี่ยังปิ้งอย่างนะปิ้งไก่วะ กับข้าวก็ซื้อมาแล้วครับ ปิ้งปลาทูนะครับ ปิ้งปลาทูกับซุปบักเขียครับ ลาบงัวเขียว <laughs> ได้เหรอโรงงานไหนที่ไอ้เคยมาใส่เหรอ โรงงานเคยมาใส่ นี่ครับโรงงานนี้ครับนี่ เอเชียปุ๋ยเอเชีย เอ้ยบ่แม่น แม่นทำผิดก่อนแล้วนี่ตรงนี้ ปุ๋ยเอเชียครับเคย มาใส่ เอาไปลงใส่วะเสานั่นนะ ตีมาจากเมืองกาญมาใส่ปุ๋ยเนี่ย นี่ครับลงนี่แหละครับ อันนี้ก็แม่นนะครับนี่โรงงานนี้ ปุ๋ยเอเชีย นะครับก็เคยมาใส่ นี่ครับรถก็จะมาจอดรออยู่ลานนี้ลานจอดนะครับ นี่ครับไปอีกจัก ประมาณ3 นาทีก็น่าจะถึง โรงงานที่ผมจะเอาปุ๋ยไปลงนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ถนนก็เป็น2 เลนนะครับเป็นรถวิ่งสวนอยู่ดีที่ว่ามีไหลทางนะครับก็จะวิ่งง่ายขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ แต่ถ้า วิ่งแรงๆก็ ติดดากครับ ว่าเป็นตะไฟแห้งครับ ค่อยไป นะครับ ค่อยไปก็เรียนได้อยู่ที่พุ่นเลยดิ นะครับ นี่ครับรถลงสีนี่แต่งามงามพี่น้องนะครับชอพืชชอบุญชูพืชผลครับ มีแต่อีซู36นะครับรถลงสีรถลงสีนี่งามทุกลงสีแหละผมสังเกตเบิ่งแล้ว นะครับ แต่งกันแบบโอ้สุดยอดนะครับ จนอยากขี่หมดละเอาง่ายๆเลยผมก็อยากขี่กัน แต่ว่าคือยากย้ำรักษาย้ำล่างไอ้เพิ่นนะ <laughs> แต่สำนียังบ่มันล่างอยู่แต่สำนียังล่างบ่ชนะอยู่ บ่ชนะสิล่างอยู่ ขนาดบ่ได้แต่งหยังก็ได้ แม่นแท้นี่เจอหน้าฝนนี่เอ้ยแจ๋วเลยเหรอพี่น้อง <laughs> นี่ครับก็จะ ตัวนี้จะเป็นที่มารับกลับนะครับ เนี่ยครับ โรงงานนี้จะเป็นมารับกลับ และเนี่ยครับโรงงานนี้นะครับเข้าตรงนี้ ปุ๋ย YVP นะครับ จะมารับกลับ ส่วนตรงนี้นะครับ ใช่วะ ส่วนตรงนี้จะเอามาลงครับเนี่ยตอนนี้ผมก็เปิดไฟผ่าหมากนะครับ ให้รถคันข้างหลังรู้ ว่าผมจะเลี้ยวนะครับ นี่ครับ ผมจะเอามาลงตรงนี้นะครับ ไอ้ที่แดงๆนะครับ นี่ครับ เจ้าลงเสร็จหมดแล้ว <laughs> เขาเจ้าลงเสร็จเบิดแล้วครับเหลือแต่หล่า ท่านเลี้ยว นะครับผมก็จะ ถอยขึ้นว่าถอยขึ้นตาสั่งแล้วปะ นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีคำพูดคำจาอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโอ้รถใหม่ไหม เขาเจ้าไว้ท้ายพี่น้องเลยนะครับ เจอกันใหม่ครับผม โอ้เบิ่งผู้สาวกันเพิ่น เบิ่งผู้สาวกันหัวสีแดงๆ เห็นไหมครับ เอวลอยผู้สาวกันนะ <laughs> บ๊ายบายครับผม